สวัสดีครับพบกับรายการ Reaction EP 94 นะครับ กระเพม รายการ Reaction เป็นรายการที่เอาคลิปทั่วโลกครับทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างทั่วทุกตอนมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับฉันนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอทุกวันศุกร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับ ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระเพม เอาละครับเมื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างในคอนเทนต์เรื่องของการดูคลิปสั้นหรือว่าคลิปอะไรก็แล้วแต่ไปดูกันฮะ ปิ๊กกุ เสียงเหมือนจะแบบฟุดฟัดฟุดฟัดใช่ไหมฮะถูกต้องครับ <laughs> เอาละครับคลิปนี้เปิดมาด้วยเหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าการถ่ายจากหน้ารถนะครับหรือจะเป็นกล้องติดรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องอะไรและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างนะครับมีแคปชั่นเขาเขียนไว้ว่านะครับแบรนด์ใหม่โตโยต้าครับอ่ะไปดูกันดีกว่านะครับไป
ขับรถอะไรอยู่
ขับรถอะไรอยู่
รถเราเหรอ
เออ
รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ให้โชว์หน่อย
เดี๋ยวนะโตโตโยโยต้าต้า ยี่ห้อไหนวะเนี่ยกูอยากรู้เหลือเกินโชว์รูมหน่อยฮะ โชว์รูมในไทยไหมครับเนี่ยหรือว่าโชว์รูมอะไรฮะ ไปฟังต่อ
อยากดูจริงเหรอ
อยากดูจริงเหรอ
งั้นโชโนชัด
สุดยอดฮะ คือบอกตรงเลยว่านี่แหละฮะมิติใหม่ของการสร้างแบรนด์ แต่ผมเคยได้ยินนะครับตอนสมัยเรียนอยู่เขาบอกว่าสมัยก่อนจะชื่อเนี้ยเป็นชื่อโตโยเป็ดก่อนจริงเท็จยังไงลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเหมือนกันสนุกครับ <laughs> แบรนด์นี้ <laughs> ยาวเกินเอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เกี่ยวกับเป็นการถือกล้องนะครับที่ถ่ายเห็นเท้าสองข้างครับซึ่งเท้าด้านซ้ายใส่รองเท้าเท้าด้านขวาไม่ใส่รองเท้านะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างนะครับโดยมีแคปชั่นในคลิปนี้เขาเขียนไว้ว่านะครับใครทำตกไว้เนี่ยโชคดีจังฮะ <laughs> ไปดูกัน
刚出来外面买菜，你看
อ๋อฟ้าอ๋อชี้เฮ้ยหูยหัวหอมเหรอ
路上这里竟然有一个洋葱，哎，赚大发了！
หูยโชคดีจังเลยหัวหอมมันตกยังไงเนี่ยแล้วอะไรเนี่ย
哦，这里还有一个土豆，
อ๋อมันฝรั่งครับเอามันฝรั่งด้วยสองหัวเนี่ยเฮ้ย
哎，哎呦，这里还有一个土豆，哎，这还有萝卜，
ยังไงต่อเอ้ยแครอท
谁扔在这儿的呀？哎呦，这还有一个萝卜，
แล้วไงต่อครับแครอทสองหัวนะฮะ
哎，白菜，
แล้วยังไงต่อเอ้ยเราเจออะไรเนี่ยอะไรอะผักอ๋อกะหล่ำมีเนื้อ
哎，嘿，还有一条五花肉，我的妈呀，今天赚大了，还有一条五花肉啊！这是什么？
หมูใช่ไหม แล้วก็
嘿，拖鞋，
ฟ้าอ๋อมีรองเท้าอีกข้างหนึ่งโชคดีจังเลยยังไงฮะ
哎，这是拖鞋，跟我脚上这正配耶，正合适耶！
สุดยอดไปเลยวันนี้ดวงดีสุด <laughs> อ๋อไม่ได้ดวงดีฮะ
我的天哪！哦，这里还有一辆电动车。
รถล้ม รถล้มครับสุดยอดไปเลยอ๋อ
抓着钥匙了，
โอเค
钻大发了。
ก็เลยหยิบขึ้นมานะครับ ตามนั้นละกันครับ <laughs> เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เหมือนจะเป็นนะครับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งครับกำลังลากอะไรสักอย่างหนึ่งไปแต่คุ้นๆอยู่นะครับและแคปชั่นครับเขาเขียนไว้ว่านะครับพี่ฟังก่อนแล้วก็555เดี๋ยวเราไปดูว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างนะครับไป อ๋อโอเค ลากไปครับ <laughs> คุ้นๆไหมฮะ อันนั้นมันที่รองไม่ใช่เหรอครับพี่ หมายถึงว่ามันเหมือนกับเป็นที่รวบรวมตะกร้าเราต้องยกมันออกมาแล้วก็ค่อยถือไปหรือลากไปเหมือนจะมีล้อด้วยใช่ไหมผมไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็นเหมือนที่อื่นไหม แต่บอกตัวเลยว่า เอาที่พี่สะดวกเลยครับสู้ๆครับผม <laughs> พนักงานอะนะ เอาละครับคลิปนี้เปิดมาด้วยเหมือนจะเป็นนะครับถ้วยที่เป็นเหมือนถ้วยกาแฟป่ะเหมือนจะเป็นนอนก้นใช่ไหมครับแล้วก็ด้านขวามือนะครับเป็นมือที่เหมือนจะถือสกอตไบรท์หรือเขาเรียกว่า เป็นที่ล้างจานนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างนะครับแคปชั่นในเรื่องราวนี้หรือคลิปนี้เขาเขียนว่านะครับอย่าลืมทำให้คนที่คุณรักนะครับฮะ ทำอะไรวะไปดูกัน อ๋อบีบลง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรอเอ้ยเหมือนด้วยนะลาเต้นะครับมีการทำลาเต้อาร์ตครับฟ้าบแล้วก็ต่อเอ้ยกินไม่ได้นะเว้ยใจเย็นเอ้ยคอนเทนต์ <laughs> เดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือนกับคนที่กินเค้กอีก คนที่เขาทำเค้กแล้วคล้ายๆกับเขาเรียกว่า เหมือนกับของใช้ในบ้านแล้วก็กินไปเรื่อยอ่ะเป็น feel นั้นหรือเปล่าวะ แต่บอกก่อนนะครับอันนี้คือเป็นวิธีของสำหรับใครที่อยากเรียนเขาเรียกว่าทำลาเต้อาร์ตสามารถใช้ฟองจากเขาเรียกว่าน้ำยาล้างจานสามารถทำแล้วก็เทเหมือนฟองนมมากๆเลยครับอันนี้บอกก่อนอันนี้อาจารย์หรือครูที่เขาสอนมาเขาบอกแบบนี้นะครับฉะนั้น เรียนเขาเรียกว่าเรียนรู้จากสิ่งนั้นได้แต่อย่าไปทำกินนะมึง กูเตือนแล้วนะ <laughs> เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปเหมือนกับถือกล้องนะครับถ่ายที่หน้าจอคอมนะครับแล้วก็มีตรงคำว่า Recycle Bin นะครับและมีแคปชั่นที่เขียนว่านะครับดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างนะครับ <laughs> บันเทิงแน่นอนนะครับไป ว้าบอ๋อลากถังขยะ ลากไปไหนฮะฟืบตรงบนพื้นไม้เหรอฮะอ๋อโอเค แล้วไงต่อค่อยๆซูมเอาเหรอฟ้าอ๋อมีโต๊ะครับมี This PC ครับแล้วก็มีโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวกำลังงงเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตย้อนนิดนึงฟ้ารีไซเคิลครับแล้วก็มีเป็นปรินเตอร์ <laughs> มี This PC มีเมาส์นะฮะอ๋อโอเค กระดานก็จะมีเรื่องของเป็นแบบเขาเรียก PDF เป็นออนไลน์ชีตคอร์สสุดยอดครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอ๋ออยู่บนชั้นนะฮะ <laughs> อยู่บนเขาเรียกว่าชั้นลอย โอเคฮะ ชื่นชอบมากครับฟ้าบ คือดูเป็นระเบียบก็ใช่ฮะ ดูว่าว่างก็ใช่เหมือนกัน เรียงขนาดนี้บอกเลยว่า interior ชิดซ้ายฮะ ใครเห็นด้วยคอมเมนต์หน่อยอยากรู้เหมือนกัน เอาละครับ คลิปนี้เป็นคลิปเหมือนกับการทำกับข้าวแน่นอนครับ และมีแคปชั่นเขาเขียนว่านะครับ เมื่อลูกสะใภ้ครับทำแกงเขียวหวานให้แม่ยายกินนะฮะ แกงเขียวจริงครับ แต่ไม่รู้หวานหรือเปล่านะฮะ มึงอาใส่น้ำตาลปงน้ำตาลปี๊บลงไปแบบหวานแน่นอน เดือกเขียวแล้วคือแบบมันแข่งกับน้ำเขียวได้เลยอะ ไปดูกัน อ๋อโอเค เขียวปัดเลยว่ะ โอ้โหเขียวแบบ เขียวมันมีคลอโรฟิลสังเคราะห์แสงได้อ๋อฮะยังไงต่อครับ เขียวแบบไม่มีอะไรมากั้นครับ <laughs> เต็มที่เลยฮะ เต็มที่เลยพี่ ใครไหวไปก่อนเลยกูไม่ไหวว่ะ feel เหมือนเวลาเดินไปเห็นบ่อน้ำแหล่งน้ำแล้วมันเขียวขนาดนั้นอะ เขียวจนแบบอยากเอากระชอนไปช้อนแหนขึ้นมา <laughs> feel นี้เลยใกล้เคียงเลย เขียวหวานจริง เอาละครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เหมือนจะเป็นอะไรบางอย่างครับ ที่ข้างบนเขาเหมือนจะเคารพธงชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แต่น้องคนข้างล่างครับกำลังยืนแบบ เป็นการไม่ขยับเขยื้อนครับ และมีแคปชั่นที่เขียนไว้ว่านะครับ เพลงชาติลูกไม่ใช่โกโกวา ไปเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับไป อ๋อโอเคครับธงชาติก็อยู่จริงด้วยครับ แล้ว feel แบบโอเค เป็นการแบบซูมเข้าไปฮะ น้องหยุดครับ เป็นไงมีความเคารพครับ มีความรู้สึกว่า ให้มีความ <laughs> อะไรไม่รู้กูนึกไม่ออก <laughs> แต่น้องเขานึกถึงแบบอาจจะดูซีรีส์เยอะเกินไปครับ แล้วก็อยากขยับ อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ ก็เป็น feel แบบเอ้ยเป็นไง เราชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แต่เอาท่าอื่นได้ไหมฮะ เมื่อยแทน แล้วน้องก็เดินต่อนะครับ ตามนี้ ต้องขออภัยด้วยที่ปิดเสียงหรือว่าอาจจะมีการพูดไป เพราะว่ามันจะมีบางอย่างอาจจะแบบเฮ้ยมีลิขสิทธิ์ประมาณนี้ ผมก็เลยต้องพูดบอกไม่ให้ได้ยินเสียงอะไรชัดเจนต้องขออภัยครับ บอกตัวเลยว่าสุดยอดครับสุโคยนะครับ <laughs> เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เหมือนจะมีนะครับ การทำงานหรือเป็นการใช้แรงงาน หรือว่าอาจจะเป็นการขนย้ายอะไรสักอย่างนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างนะครับ และแคปชั่นในคลิปนี้เขาเขียนไว้ว่าทำงานแบบรายวันนะครับไปดูกัน โอเค คนหนึ่งยกไป คนหนึ่งยกออกครับฟอ <laughs> โอเค อะไรนะยังไม่หมดนาทีอ๋อโอเค เดี๋ยว คุยกันก่อนเฮ้ยใจเย็นอีกคนนึงครับ เอาไปใส่อีกคนนึงเอามาเข้ามาเหมือนเดิมครับ มันก็เลยเป็นลูปของ <laughs> รายวันแท้เหลา ใจเย็นคุยกันก่อนพี่ ทำอย่างนี้ทั้งวันก็ไม่เสร็จหรอก เอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปที่เหมือนจะเป็นทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งหันมาครับแล้วก็ข้างล่างผมเห็นเหมือนปลาหมึกนะครับและแคปชั่นเขาเขียนไว้ว่านะครับเครื่องรีดปลาหมึกครับเดี๋ยวเราไปดูว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องและมีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างนะครับ ฟาบอ๋อโอเค วิธีการรีดปลาหมึกแบบเครื่องนะฮะ เฮ้ยเรียบจริงครับโอเค หิวปลาหมึกเลยฮะโอเคครับรีบให้เรียบ โอเค วิน่ากินปลาหมึกชัดเจนครับตามนั้นนะโอเคครับ <laughs> เฮ้ยมันก็โอเคนะมีโปรตีนด้วยนะครับ อาจจะเป็นไอ้มากกว่าโปรตีนแล้วกัน นี่หน้ามันเค็มๆจัง มันไม่ได้มาจากทะเลใช่ไหมครับอ๋อมาจาก ขอบคุณมากฮะ โปรตีนสูงด้วย <laughs> สูงด้วยนะครับ ใครไหวไปก่อนเลยวันนี้ผมงดปลาหมึกแล้วกันช่วงนี้ครับผมเอาเน้นสดๆดีกว่าไม่ต้องรีดให้ผมหรอก ที่บ้านมีเตารีดด้วยเดี๋ยวรีดเองได้ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ EP นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะครับป่ะ วันนี้เป็นอะไรแปลกๆต้องขออภัยด้วยคนกำลังป่วย <laughs> แม่งเอ้ย